นี้เราจะมาแชร์เทคนิค do less get more ทำน้อยยิ่งได้ผลลัพธ์มากเนี่ย เราจะทำยังไง มันจะมี ห้า วิธีคิดนะคะ ที่เรียกว่ามันเป็นวิธีคิดที่ง่ายมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะกำลังอยู่ตรงจุดไหน หรือว่าบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเป้าหมาย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่เป้าหมายของเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราแค่เปลี่ยนเป้าหมายในการลงมือทำ ถ้าเวลาที่เราทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ไอ้นี่ก็อยากจะทำ ไอ้นั่นก็อยากจะคิด ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ ไอ้นู่นเนี่ย อันเนี้ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ทุกคนน่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน อยากจะให้ผลลัพธ์มันเป็นไปอย่างที่คุณคิด คุณจะต้องจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำว่าสิ่งเนี้ยมันจำเป็น หรือสิ่งนี้มันสำคัญ แล้วก็โฟกัสมันอย่างจริงจัง แล้วข้อที่สอง เมื่อใดที่เราจดจ่อแล้วใช่ไหมคะ คุณก็จะเริ่มมองเห็นโอกาส ยกตัวอย่างกับการทำงานละกันนะคะ เช้าๆครูโจลี่ก็จะมาทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าใช่ไหมคะ แต่ใบเสนอราคาเนี่ยจะมีหลายโครงการมาก แล้วก็จะมีลูกค้าหลายกลุ่มหลากหลาย แต่สิ่งนี้แหละค่ะ มันทำให้ครูโจลี่ลดขั้นตอนในการที่เราจะต้อง เดี๋ยวแบบกลัวว่าอันนี้จะส่งให้ลูกค้าไม่ทัน เดี๋ยวใบเสนอราคานี้ ลูกค้าก็จะรีบ แต่อีกอันนึง เฮ้ย โปรเจกต์งานเนี้ยมันใหญ่นะ ถ้าฉันพลาดไปฉันคงเสียโอกาส อันนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ที่ครูโจลี่กำลังบอกว่า ถ้าคุณเห็นแล้วมองโอกาสแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นน่ะว่ามันมีผลลัพธ์ที่จะมีผลตอบแทนได้สูงสุดเนี่ยแหละค่ะ คุณต้องเลือกสิ่งนั้น ข้อที่สาม ก็งานที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานที่เรารักจริงๆหรือเปล่า แล้วไม่ใช่แค่รักอย่างเดียวด้วยนะ คุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณอยากจะทำมันในทุกๆครั้งด้วย ทำได้ทุกวันน่ะ โดยที่คุณไม่เบื่อ คุณรักที่จะทำมัน คุณก็จะทำมันได้แป๊บเดียวนะคะ บางคนแบบอยากจะทำอะไรยากๆ แต่พอคิดอะไรที่มันยากๆอ่ะ คุณก็จะใช้เวลาเยอะๆ แล้วพอใช้เวลาเยอะๆ ไออันอื่นอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทุกอย่างคือการเลือกนะคะ เลือกในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกสนุก เราทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วพอข้อที่สี่เนี่ยแหละค่ะ ถ้าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยุ่งยาก มันวุ่นวาย คุณสามารถที่จะให้ใครทำได้ ก็ให้คนนั้นทำ หาใครก็ได้มาช่วย support คุณ หรือบางคนที่คนที่แบบว่าเริ่มสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้คนรู้จักได้เยอะๆแล้ว เริ่มมีรายได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนเคยเป็นคนตัดคลิปเอง เป็นคนทำไลฟ์สดเอง แล้วผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้ก็คือคุณจะเริ่มโฟกัสกับตัวเองในการที่จะมาออกกล้องเนี่ยแหละค่ะ ข้อสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ ก็คือคุณจะต้องสนุกทุกการเดินทาง พอคุณทำแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ คุณเริ่มเห็นมองโอกาสตัวเองแล้วแหละว่า เราเริ่มมีเวลาให้กับตัวเอง เราเริ่มมีเวลาให้กับคำถามของเรา ย้อนกลับมาคิด ว่าตอนนี้เราอยากจะปั้นช่องของเราแบบไหน เราอยากจะค้นพบกับกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างไร คุณก็จะเริ่มหาแนวทาง